Alright, welcome back to my video. วันนี้ผมอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาทำการเล่น Dead by Daylight นะครับแล้ววันนี้ผมจะใช้ Dead Hard ในการเล่นนะครับ ซึ่งเราก็จะ แล้วแต่นะครับว่าจะใช้ควบคู่กับอะไรนะฮะ ก็เป็น perk ที่ยังไม่ค่อยอัพเต็มนะครับ ทุก perk เลยแหละที่ผม ใส่มาเนี่ยอัพไม่เต็มหมดเลย สุดยอดใช่ไหมล่ะ เราว่าเปลี่ยนนี่ดีกว่า โอเค เราจะใช้ตายยากนะครับในการเล่นเนี่ย Dead Hard นั่นเอง แล้วก็ perk ที่ผมจะใส่ไปด้วยก็คือ Iron Will หรือใจแกร่งนะครับลดเสียงบาดเจ็บนะครับลดเสียงเจ็บอ่ะ แล้วก็ต่อไปเป็นดูแลตัวเองนะครับ ก็คือ heal เองนั่นเอง แล้วก็จะเป็นวงสารนะคณะยาเวลาที่เรา โดนแขวนเนี่ยจะให้เพื่อนมองเห็นระยะ killer ที่อยู่ใน 16 เมตร แล้วก็จะเห็นออร่าผู้รอดชีวิตคนอื่นนะฮะ แล้วก็ถ้าผู้รอดชีวิตคนอื่นโดนแขวนเราก็จะเห็น killer ในระยะ 16 เมตร แล้วก็จะเห็นผู้รอดชีวิตคนอื่นนะ โอเค แล้วก็ใช้กุญแจทื่อๆไปเล่นนะ เพื่อเพิ่มอัตราการรอด โลไปเจอกันในเกม เรามาอยู่ในตระกูลไอ้ตระกูลยามาโอกะ ยามาโอกะ Estate ว้าว เปิดกล่องทำไม เปิดเอาแต้มยิ้ม รอ250เนี่ยโคตรเยอะ ว้าว เยอะจริงๆ The Rush ยอดแล้วไปกล่องปั่นไฟไม่ใช่ไปกล่องปั่นไฟอีกต่อไปแล้วมันถูกปรับเพิ่มมาถอนเสาโดยเฉพาะมากกว่า โอ้ my god โอ้ ปั่นเลยจัดเลยเพื่อน โอ้ my god จะทำสกิลเช็คทั้งเครื่อง มันทำไม่ได้อะโถ มันต่อ Hello Net Let's see something. No nerd. เดินมั่วหนทางที่ดีที่สุด โอ้ my โดนแล้ว ก็จะหักหลบหน่อย แต่ที่มันไม่มีที่หลบเลย โอ้ What the fuck was that, dude? <gasps> Fucking stuck. No. Please โชคชะตาอย่าล้อกันเล่นสิ เดินมั่วแต่เด็กอี โอ้ไม่ ปิ้ว สวยงาม ลูกศิษย์จานบิน โอ้ยังโดนอยู่ เย็บ The fucking lag. Oh fuck. ไม่ต้องละ ไปปั่นเถอะ เธอจะขึ้นมาแล้วสิ เธอใกล้ขึ้นมาแล้ว แล้วเราต้องเนียนเป็นนินจาตรงนี้ โอเคแล้วกระโดดแบบนี้มันน่าจะไม่เห็น ทุย สุดยอด <laughs> แล้วมัน fuck กระตุก ซะจริงๆ กระตุกซะเหลือเกิน โอ้ fuck โอ้ว้าว หินมรณะจริงๆ fuck โอ้ โอ้ มันรู้ทำจะได้ประโยชน์ ดี โอ้ ลุงบิน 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 สุดยอด พ่อ โอ้ไม่ โอ้ ล้มกัน ไวซะเหลือเกิน โอ้ บาร์บีคิว รีบเข้าไป ตู้ OP ก่อนค่ะ <laughs> ตู้ OP ก่อนอะไร อันตรายเหลือเกิน นั่นลุงบิน ผมจะช่วยลุงยังไง เอาลุงบิน โถเอ้ย ขอโทษ เดี๋ยวขอสงบนะฮะ อ้าว ท่ออยู่ตรงนี้เหรอ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ไปเจอกันอีกเกม เฮ้อ Springwood อนุบาลแพทแฮม3 สุดยอด โอ้ มาถึงก็มาเลยผี อีผีมา โอ้ อีผี เฮ้ย ลุงบิน ช่วยด้วย มันมา ไป <laughs> ว้าว Oh dude oh please Help Help Oh my Dude So let me โอ้ ยอมใจถีบแล้วสินะโอ้โห โอ้ท่ากระโดดไม่สวยเลยแฮะ อันนี้ต้องเดี้ยงแน่ๆมันเป็นตัวตลกบินได้ มันมาแล้ว มันยังอยู่ เราต้องหนีจากตัวตลก ที่มันไม่ตลก แต่มันจะเอาชีวิตเราไป ทั้งเวยไอ้ entity Oh dude why you here มันอยู่ตรงนี้ละเพื่อน <gasps> Dude มันหวังจะเก็บสองหรือไม่ หวังว่าไม่งั้นนะ ใช่แล้วมันมาจริงด้วย ดูจากการถอยหลัง step back โอ้ dude โอ้ยลุงมา เฮ้ย <gasps> Bamboozle Bamboozle why โอ้ยหนืดซะเหลือเกินโอ้ยหนืด ตัวตลกสี โอ้ไม่ โอ้เราเปให้กับสิ่งบ้าบอนี้ มันจะกลับมา ทำไมอ่ะ เราเกลียดสิ่งนี้ มันจะฆ่าเราแล้ว ไม่ don't do it ไม่อ่ะ มันไม่ยุติธรรมอ่ะ No do please ลุงบิน เจ้าจงมา เจ้ามี Borrowed Time ข้ารู้ ไม่ what the fuck เอาแล้วใช้ Dead Hard ไปเลยสุดยอดเพื่อนเราจะฆ่าตัวเองตายเปล่า <gasps> โอเค เราต้องไปหาที่ฮิวแล้ว แล้วเราก็อยู่ไม่ได้แล้วจริงๆ เราจะจุกต่อไม่ได้แล้วต้องเป็น Ninja Time ใช่ไหมล่ะ ว่าต้องให้คนใจจริงไปช่วย แต่เราไม่ใจจริง เพราะเราจะตายแล้ว มีหน้าที่อย่างเดียวคือนายต้องไปละ ไปแล้ว ไปแล้วปั่นเลย อ๋อลุงเบนไม่น่ามาตรงนี้เลย จะเสร็จอยู่แล้ว จับต้องตายแทนอย่างนั้นเหรอ โคโนบาคาน่า อ้าวฟากดูด why ทำไมเราต้องตายนะโคโนเบนไปไม่ได้ เราเป็นไปไม่ได้ เราจะต้องอยู่ ยืนหยัด ความเป็นบินได้ โอ้ please โอ้ มันเมาจัดเลย โอ้ยหลบได้ แต่เราก็บินอยู่ดี เป็นอีกครั้งหนึ่งที่โดด้าได้ช่วยคนอีกไว้อีกครั้งหนึ่ง แต้มน้อยสุดด้วยนะฮะ แล้วนะ แต่เอาไปมาๆเป็นอย่างเงี้ย โอ้ โอ้ ดูด มันจะกลับมา เฮ้ย มีคน AFK โอ้ my god ดูดช่วยเร็ว เอามีชีวิตละ ดูด ผมต้องครับ yes โอ้ย โอ้โห เซอร์ไพรส์ โอ้ ปันต่อ มาจริงนะ โอ้ย ว้าย มันมาแล้ว ดูด My god Holy Jesus เอา สุดท้ายก็ต้องมาเล่นไม้ตรงนี้ได้ โอ้ ช่างเสียวยิ่งนัก ผมต้องพยายามหลอกล่อ ไปเล่นไม้อื่นก็ได้ เอ้ย มาเป็นผีเลยโถ เร็วๆ โอเคไกลอยู่ โดนหนึ่งพัว ไม่เป็นไร วิ่งไปต่อได้ นี่เรามาทำอะไรกัน ไงเป็นงี้ได้ล่ะ ทำไม ไม่น่าลังเลเปลี่ยนใจเลยนะ เยอะเลยเยอะเลยนะจ๊ะ โอ้ โอ้ please โอ้ please แหลกไปหน่อย แต่ก็พอเล่นได้ ขอโทษ อ๋อ เล่นตรงนี้ได้แล้ว ไม่ <laughs> เพื่อนเราบินได้ <laughs> เย้ โบโรไทม์อีกครั้ง จะรู้สึกฟินเหลือเกิน ช่างรู้สึกฟิน โอ้ ดูด โอ้ มันช่างมืดเหลือเกิน ไม่น่าให้ตีเลย มันช่างมืด มืดซะเหลือเกิน โอ้ ไม่มีทางไปละ โอ้ อีกแล้ว <laughs> ตายท่าแปลกก็แปลกอีกแล้ว โอ้ dude what the fuck are you doing Oh my god Fuck dude รอหน้าประตูดีกว่า เอา แล้วอย่างนั้นน่ะ เมก เอ้า แตกหมด เอาลุกเองได้ สวย แลกหนึ่งไม่เป็นไร เอา เราจะต้องกอบกู้ เร็วๆฮิวเร็วๆฮิว เรายังสามารถชนะได้อยู่ ถ้าเฮีย ถ้าเอา เมฆแตกแล้วเนี่ย บายการบายบายจีจี โอเคเป็นไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้นะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะฮะ โอเค ตอนนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกันในคลิปหน้านะ นานๆทีได้ทำคลิปนะ ขอโทษที ไปละ
I'm finally facing it all, fearless.